ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุชาธีรคานนท์คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ สาขาวิชาการละครศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวสุพิศราวันชาญเวชนางสาวอริศราแก้วพันราย นางสาวจาริพัฒน์คนยง นางสาวอรวีจันทรวิทยา เกียรตินิยมอันดับสองนางสาวพิมดาวชัยอาสา นางสาวสาธิตาพรหมาโนชนางสาวพักขมลดารปรม นางสาวกมลชนกศรีสว่างเดช นางสาวปณิสราขจีเศษ ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตนายชานนท์ยงเยื้องพันธ์ สาขาวิชาออกแบบพัชราภรณ์ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวศิราพรกรุงวงศ์เกียรตินิยมอันดับสองนายพัฒภูลผิวอ่อน นายจิรวัฒน์เสวิสิทธิ์ นางสาวกรกฎพงษาโรจน์วิทย์ นางสาวพิมออนเหล่าสุวรรณพาณิชย์ นางสาวปริยาโปสยลักษณ์ นายพีรวิทย์อาจลอย นางสาวพราวเพชรปาลกวงศ์ณอยุธยา นางสาวณัฐธิดาปรีชาไวย นางสาวชยาพรจันฉาย ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต นายภูมินทร์สุวรรณรัตน์ นางสาววรดาพิมพ์สดใส นางสาวชยุดาเชยเดช นางสาวสุธิตานกใหญ่ นางสาวจริชยาโสภาตา นางสาวอังวราเรืองอรุณกิจ นางสาวพิชยานุ่นมีศรี นางสาวอธิกาบัวถา นางสาวนพธิดาทาแก้ง นางสาวรัชชาสำเรืองจิต นางสาวนิรชาแซ่ตั้ง นางสาวพทูสิงห์อุษา นางสาวสุพิชยาบุญนาค นางสาวรวิศราเพ็งเหลง นางสาววริศราจันแก้ว นางสาวศิรนันท์คล้ายอยู่ นางสาวณัฐวิภาทับวงศ์ นางสาวพัชริกาสมบูรณ์ นางสาวชุติมาวันหิรัน นางสาวชุลิตาเจริญรัก นายจตุภูเฟื่องแก้ว สาขาวิชาออกแบบหัตถอุตสาหกรรมศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต นางสาวนวพรคำบุญเรือง นางสาวอภิสราตันวโรภาส นางสาวรัตนยืนประพันธ์ นางสาวอินทุออนเตียงชัย นายอภิชาติถาสอน นายชยากรตุลเตมี นายเมธีศรีมารัตน์กุล นางสาวกรวรรณรบแย้ม นางสาวทิตพรแก้วกล่ำ นางสาวศิราพรจามศรี นางสาวปฏิตาพงศกรโรจน์ นางสาวชริศราจำปาบุรี และนายนวภักษ์นาคแสง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ